คาถาบูชาพระพุทธเจ้าหลวง แบบย่อ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พระสยามินโท วโร อิติพุทธสังมิอิติ อรหังสหัสกายังวรังพุทโธนะโมพุทธายะ แบบเต็ม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ รัสยามินโทวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหัง สหัสกายังวรังพุทโธนะโมพุทธายะ มาสีสมานัง อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ พระสยามะมินโทวโรอิติพุทธังสังมิอิติอรหัง สหัสกายังวรังพุทโธนะโมพุทธายะมาสีสมานัง อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พระสยามะมินโทวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสหัสกายังวรังพุทโธนะโมพุทธายะ มาสีสมานัง อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สาธุ